สรุป quest กิจกรรมฉลองคันโตโปเกมอนภูมิภาคก็มี สวัสดีนะครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็วันนี้นะฮะ งานเฉลิมฉลองคันโตจะเริ่มตอน สิบโมงนะฮะจบวันที่ เจ็ด นะวันอาทิตย์นะครับ ก็เมื่อวานพูดรายละเอียดไปแล้วนะครับวันนี้จะการันตีนะฮะคนที่เลเวลสามสิบเอ็ดขึ้นไปจะได้ เอ็กซ์ แอล Candy จากการพัฒนาร่างโปเกมอน นะฮะแล้วก็ Mega Evolution อยู่ได้สามเท่าก็ โอ้เดิมก็นานอยู่แล้วนี่อยู่นานกว่าอีกนะฮะได้ เอ็กซ์ พี สองเท่าจากการหมุนเสาหรือโปเกสต็อปมันกุละ นะครับแล้วก็พัฒนาร่างโปเกมอนนะครับ เป็นอ่าพัฒนาร่างเป็นวีนูซอร์จะได้ Fancy Pants ชาลิซาร์จะได้บาสเบิร์นบาสตอยจะได้ Hydro Cannon ถ่ายรูปก็จะเจอสามตัวคันโต ซึ่งไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปียี่สิบปียี่สิบห้าปีสามตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักเสมอ เจอประจำนะครับ อ่าอย่างอื่นไม่พูดถึงละ spawn ตัวที่จะเกิดนะครับเนี่ยก็มีสามตัวมีวีดิว พี เจ็ด โอ้โหนี่มันตัวแรกที่เจอเลยนี่หว่า นะครับมีแกสลี่อันนี้น่าเก็บนะครับ ชันซีสนอแลกอ่าใครยังไม่มีก็เก็บนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะมาพูดถึงเป็นหลักวันนี้ก็คือ quest จากการหมุนเสา นะครับหมุนเสาแล้วได้ quest อะไรนะหมุนเสาแล้วเราได้ quest นี่จับ เอ่อ จับไอ้สามตัวเนี้ยนะครับตัวในสามตัวเนี้ยรวมกันเนี่ยได้ห้าตัวนะครับได้บาบูซอลนะครับ ไอ วี ร้อยที่สี่เจ็ดเจ็ดคือใครอยากหา ไอ วี ร้อยเนี่ยต้องทำ quest อย่างเดียวเลยแต่เสามันน้อยเข้าใจนะครับ ชามันเดอร์ครับ ไอ วี ร้อยสี่สองศูนย์ โซคาเทลนะฮะ ไอ วี ร้อยสี่ศูนย์ห้านะครับ พัฒนาร่างโปเกมอนจะได้ Rare Candy นะ Rare Candy ก็เอาไว้ใช้ กับ เอาแปลงไปเป็น candy ตัวไหนก็ได้นะครับที่เราขาด Mega Evo นะ Evo ตัววีโนวีโนซอลชาลิซาร์ดแล้วก็บาสตอยจะได้ หนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี โอ้โหเยอะว่ะ แล้วก็หมุนเสาหรือยิมนะฮะเราอาจจะได้ พลังงาน Mega ของวีโนซอลชาลิซาร์ดแล้วก็บาสตอยสามตัวนี้ยังไงก็เอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ ใช้เบอร์รี่ ห้าเม็ดในการช่วยจับโปเกมอนก็จะได้ลูกบอลนะครับ Time Research นะฮะ Time Research อ่ะพอดีมีโทรศัพท์เข้านะครับเอามาดู Time Research กันบ้างนะครับ ก็ เอ่อมันจะมีวันที่สองนะครับก็จะได้เป็นอะไรอะ Near and Farfetch นะครับ อ่าก็จะได้เป็นนี่แหละไอ้เจ้า Farfetch Farfetch ก็ไอ้นกต้นหอมใช่ไหม เนียอ่า แล้วก็อะไรอะวันที่สามจะเป็นดิกเลตนะครับ วันที่สี่จะเป็น My Time นะ Mister Mime แน่นอนนะวันที่สามนี่น่าจะเป็นไอ้นี่ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้เอ่อจิงโจ้อะจิงโจ้อ่าวันที่สี่จะเป็น Mister Mime นะครับ วันที่ห้าจะเป็นวัวอ่าคือเป็นโปเกมอนต่างประเทศนะครับ ก็ทำให้เสร็จแล้วกันนะครับอ่ะคันโตเนีย and Farfetch'd นะครับ ก็มี step เดียวนะ ก็จับโปเกมอนห้าสิบตัวได้ ห้าพัน เอ็กซ์ พี ใช้ สิบ เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนนะครับ ก็จะได้วีโนซอล Mega Energy ใช้ สิบ Pinap จะได้ชาลิซาร์ด Mega Energy นะฮะใช้ สิบ นาแนบจะได้บาสตอย Mega Energy แล้วก็หมุนเสาหรือ PokéStop ห้าเสาห้ายิม ก็ได้นะครับ จะได้ Ultra Ball แล้วได้จับเจ้าฟาเฟตนกต้นหอมนั่นเอง reward จะได้ Stardust อีก ห้าพัน เอ็กซ์ พี อีก ห้าพัน นะ ให้โอ้ให้ เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยนะ ส่วนวันอื่นๆก็คงคล้ายๆกันแล้วก็จะได้จับแหละ นกต้นหอมมิสเตอร์ไมล์นะครับ นกต้นหอมมิสเตอร์ไมล์เจ้ากันกัสคานนะครับไอ้แม่แม่ลูกจิงโจ้อะแล้วก็วัวนะคันโต Legend อันนี้ quest ซื้อนะครับ quest ซื้อถ้าคุณอยากได้ Dynamax อาติคุโนแซบดอสแล้วก็มอเทสนะครับ ถ้าคุณยังไม่มี คุณสามารถซื้อ quest ในราคา เก้าสิบเก้า บาทได้นะครับ ขยันขายชิบหายเลยบริษัทใหม่เนี่ยนะฮะก็จะจับจับโปเกมอนร้อยสิบโอ้โหนี่นี่ซื้อ quest แล้วก็ต้องทรมานกูด้วยใช่ไหมเนี่ย จับโปเกมอนร้อยสิบห้าตัวนะ อันนี้เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน อ่ะ อันนี้เป็น Exclusive Special Research นะครับ ซื้อแล้วไม่หายนะ อันนี้ไม่หายซื้อแล้วจะอยู่ในช่อง Special ไม่หาย ไม่มีหมดเวลา จับโปเกมอนร้อยห้าสิบเอ็ดตัวนะฮะจะได้ซินแวต Silver Pinap Berry ใช้เบอร์รี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเม็ดก็จะได้ Pinap Berry หมุนเสาหรือ PokéStop หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสาจะได้ หนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี หาพลังงานนะ เอ็ม พี จาก สิบห้า เสาจะได้ หนึ่งหมื่น Stardust โอ้ได้ได้ดัตเยอะอะแล้วจะได้ Dynamax อาร์ติคุโนแล้วก็ลูกอมเขาแล้วก็ Rare Candy ส่วนอีกสองตัวยังไม่รู้ผมว่าน่าจะคล้ายๆกันนะแล้วก็จะได้เป็นแซปดอทกับอ่ามอเทสนะนกไฟฟ้ากับนกไฟ ประมาณนี้นะครับ Collection Challenge นะครับ Collection Challenge ก็คือเขาจะให้เราหาจับบาโบซอ พัฒนาร่างเป็น ไอ วี ซอนะแล้วก็พัฒนาร่าง ไอ วี ซอเป็น วีโนซอถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ให้จดจำไว้ว่าคือพัฒนาร่างครับ ตัวอื่นก็เช่นกันนะฮะพัฒนาร่างสาม Starter คันโตนั่นเองนะครับ reward จะได้ Mega Energy หนึ่งร้อย เม็ดเลยทีเดียวนะฮะก็จะพัฒนาร่างเป็น Mega ได้เลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไม่มีอะไรแล้วนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บลีกดักนะเออเขาทำมาไว้อย่างดีนะก็ใครจะซื้อก็ซื้อครับ ผมไม่ซื้อ <laughs> มัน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 ซื้อคือซื้อใครใครยังไม่มีซื้อได้นะแต่ว่าผมมีกันเยอะแล้วนะครับเออมีกันเยอะแล้วแล้วก็เนี่ยใครยังไม่มีก็ได้นะอาร์ติโคโนแซบดอทมอเทสแล้วก็อีเวนต์อ่าซื้อแล้วมันไม่หายไปไหนนะเป็น Exclusive Special Research ถ้ามันบอกว่าเป็น Special หรือพิเศษ หรืออยู่ในช่องพิเศษไม่มีวันหายอ่ะประมาณนี้ครับนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวอื่นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะคอมเมนต์มาติติงได้ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับผมยินดีรับ feedback เสมอนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ปากไม่เคย ที่มันช้าคิดแลบเล่นไปต้อยปากไปจาต้องมีความหวังอยู่ร้อยไม่มีใช่ไม่เอ็นแต่ยังจะล่าต่อไปทุกวันร้องไม่มีใช่นี่ไม่เห็นเล่นทุลาก็ไม่